สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน พบกับคุณครูอี้ ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่หก เศษส่วน เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละ เมื่อนักเรียนเรียนจบในเรื่องนี้แล้วนะคะ นักเรียนสามารถเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละได้อย่างถูกต้องนะคะ เรามาดูเรื่องที่เราจะเรียนนะคะ หนึ่ง การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันที่เป็นจำนวนคละ และการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันที่เป็นจำนวนคละนะคะ ก่อนอื่นเลย เรามาทบทวนเศษส่วนกันดีกว่านะคะ หนึ่ง เศษส่วนแท้นะคะ เศษส่วนแท้นะคะ เป็นเศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนะคะ จึงมีค่าน้อยกว่าหนึ่ง เช่น เศษหนึ่งส่วนสี่ เศษสามส่วนแปด และเศษเจ็ดส่วนเก้า สังเกตนะคะ ตัวบนนะคะ น้อยกว่าตัวล่างนะคะ ต่อมาเศษเกินนะคะ เศษเกิน เศษเกินจะมีสองกรณีนะคะ กรณีแรกนะคะ เป็นเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากับตัวส่วน จึงมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ เช่น เศษสองส่วนสอง เศษห้าส่วนห้า เศษสิบส่วนสิบ มาดูกรณีที่สองนะคะ คือ ตัวเศษนะคะ มากกว่าตัวส่วน จึงมีค่ามากกว่าหนึ่ง เช่น เศษสี่ส่วนสาม เศษแปดส่วนห้า และเศษสิบสี่ส่วนเก้า สังเกตนะคะว่าเศษเกินมีสองกรณีนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ ตัวเศษและตัวส่วนเท่ากัน สอง ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนะคะ เรามาดูต่อมา จำนวนคละนะคะ จำนวนคละเป็นจำนวนที่ประกอบด้วย หนึ่ง จำนวนนับนะคะ สอง นะคะ เศษส่วนแท้นะคะ เช่น สี่ เศษสองส่วนห้า เจ็ด เศษสี่ส่วนเก้า และหนึ่ง เศษสามส่วนสี่ เห็นไหมคะ จะมี จำนวนนับหรือจำนวนเต็มนะคะ และก็มีเศษส่วนแท้นะคะ เด็กๆพอที่จะเข้าใจไหมคะ อันนี้คุณครูทบทวนให้นะคะ อ่ะเรามาดูโจทย์กันเลยนะคะ มาดูโจทย์นะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ สามเศษหนึ่งส่วนห้ากับหนึ่งเศษสามส่วนห้าสังเกตได้ว่าเป็นจำนวนอะไรคะจำนวนคละจำนวนคละจำนวนคละทีนี้หลักการเปรียบเทียบจำนวนคละนะคะหนึ่งให้นักเรียนเปรียบเทียบ จำนวนนับก่อน นะคะ ก็คืออะไรคะ สาม สามกับ หนึ่งนะคะทีนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่าสามมากกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้น เป็นไงคะตอบได้เลยไหมคะ ตอบได้เลยง่ายมากเลยนะคะแสดงว่าสามเศษหนึ่งส่วนห้ามากกว่าหนึ่งเศษสามส่วนห้าดังนั้น สามเศษหนึ่งส่วนห้าคุณครูจะเขียนเป็นสัญลักษณ์นะคะเครื่องหมายมากกว่านะคะ เศษสามเศษหนึ่งส่วนห้ามากกว่าหนึ่งเศษสามส่วนห้าสังเกตนะคะ เครื่องหมายมากกว่ามันก็จะอ้าปากไปหาจำนวนที่มากเสมอนะคะ ตัวอย่างถัดไปค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะห้าเศษสองส่วนเจ็ดกับห้าเศษสี่ส่วนเจ็ดนะคะเหมือนเดิมเลย เราเปรียบเทียบเรามาดูจำนวนนับก่อนนะคะจะเห็นได้ว่า ห้า เป็นไงกับห้าคะเท่ากันเรายังเปรียบเทียบไม่ได้นะคะเพราะมันเท่ากัน หลังจากนั้นเราไปดูเศษส่วนนะคะเรามาเปรียบเทียบเศษส่วนต่อนะคะ ก็จะได้ว่าเราจะเปรียบเทียบนะคะ เศษสองส่วนเจ็ดกับเศษสี่ส่วนเจ็ดเป็นไงคะง่ายมากเลยส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมคะนักเรียนก็สามารถเอาตัวเศษสองเปรียบเทียบกับสี่ได้เลยสองเป็นไงคะสองน้อยกว่าสี่ แสดงว่าเศษสองส่วนเจ็ดน้อยกว่าเศษสี่ส่วนเจ็ด ดังนั้นเราสามารถตอบได้แล้วนะคะห้าเศษสองส่วนเจ็ดน้อยกว่าห้าเศษสี่ส่วน เจ็ดนะคะ ดูตัวอย่างถัดมาค่ะ มาดูโจทย์ข้อนี้นะคะ อ่า หก เศษสองส่วนสามกับหกเศษห้าส่วนเก้า เป็นจำนวนคละ แต่อะไรคะ ไม่เท่ากัน ตัวส่วนไม่เท่ากันใช่ไหมคะ อันดับแรกเหมือนเดิมเลย เรามาดูจำนวนนับก่อน อ่า ดูนะคะ หกกับหก เป็นไงกันคะ หกกับหก มันเท่ากันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เราก็ยังเปรียบเทียบไม่ได้นะคะ พอเปรียบเทียบไม่ได้แล้ว เรามาดูเศษส่วนนะคะ เรามาเปรียบเทียบจากเศษส่วนนะคะ ก็คือเศษสองส่วนสามกับเศษห้าส่วนเก้า อ่า และก็เหมือนเดิมเลย ตัวส่วนไม่เท่ากันใช่ไหมคะ สามกับเก้าไม่เท่ากัน อ่า นักเรียนเลือกทำเลยนะคะ ว่านักเรียนจะทำส่วนสามให้เท่ากับส่วนเก้า หรือจะทำอะไรคะ ส่วนเก้าให้เท่ากับส่วนสามได้หมดเลยค่ะ แต่ข้อนี้คุณครูเลือกอะไรคะ ทำเศษสองส่วนสามนะคะ ให้เท่ากับส่วนเป็น เก้านะคะ ก็จะได้นะคะ คุณครูก็จะเอาอะไรคะ สามนะคะ มาคูณทั้งเศษและส่วนจะได้ค่าใหม่ออกมาคือเศษ เท่าไหร่คะ เศษหกส่วนเก้านะคะ เศษหกส่วนเก้า อ่า คุณครูก็จะเอามาเปรียบเทียบกับเศษห้าส่วนเก้า นักเรียนก็สามารถเปรียบเทียบได้แล้วนะคะ เพราะอะไรเอ่ย ตัวส่วนเท่ากัน มาดูตัว ข้างบนเลยตัวเศษนะคะ หกเป็นไงเอ่ย หกมากกว่าห้านะคะ อ่า หกมากกว่าห้า แสดงว่าเศษหกส่วนเก้ามากกว่าเศษห้าส่วนเก้า ดังนั้นเวลาตอบนะคะ ให้นักเรียนเอาโจทย์นะคะ เอาโจทย์มาตอบนะคะ เศษหกส่วนเก้า เศษหกส่วนเก้า ก็คืออะไรนั่นเองคะ อ่า หก เศษสองส่วนสามนะคะ คุณครูใช้สัญลักษณ์นะคะ มากกว่าหกเศษห้าส่วนเก้า ยากไหมคะ ลองดูนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ แปดเศษห้าส่วนสิบสองกับแปดเศษสามส่วนหก อีกแล้ว จะพบว่าอะไรคะ จำนวนนับเท่ากันแปดเท่ากับแปดใช่ไหมคะเราก็ยังเปรียบเทียบไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะจำนวนสองจำนวนเนี้ยมันยังเท่ากันอยู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราไปดูต่อเลยก็คือดูอะไรคะ ตัวเศษส่วนใช่ไหมคะอ่าเศษส่วนก็คืออะไรคะ เศษห้าส่วนสิบสองกับเศษสามส่วนหก อ่าคุณครูก็จะทำส่วนให้เท่ากันโดยคุณครูเลือกที่จะเอา เศษ สามส่วนหกนะคะทำให้ส่วนเท่ากับสิบสองนะคะคุณครูก็เอาอะไรคะสองมาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะจะได้ค่าใหม่ออกมาสามคูณสองเป็นหก หกคูณสองเป็นสิบสองนะคะ ทีนี้เราสามารถเปรียบเทียบกันได้นะคะ เศษห้าส่วนสิบสองกับเศษหกส่วนสิบสองเศษหกส่วนสิบสองมันก็คืออะไรนั่นเองคะเศษสามส่วนหกที่มันแปลงร่าง ออกมาใช่ไหมคะทีนี้เรียนก็เปรียบเทียบกันได้เลยเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วเอาเอาตัวเศษข้างบนเปรียบเทียบกันห้าเป็นไงเอ่ยกับหกคะห้าน้อยกว่าหกใช่ไหมคะ อ่าแสดงว่าเศษห้าส่วนสิบสองน้อยกว่าเศษหกส่วนสิบสองเราสามารถตอบได้แล้วนะคะดังนั้นนะคะ คุณครู เอาโจทย์ตรงนี้นะคะมาตอบนะคะเวลาตอบนะคะ แปดเศษห้าส่วนสิบสองน้อยกว่าแปดเศษสามส่วนหกนะคะ เป็นไงบ้างเอ่ย ที่สำคัญนะคะเด็กๆต้องท่องสูตรคูณให้ได้นะคะ เป็นปัญหามากเลยถ้าใครท่องไม่ได้หัดท่องให้ได้นะคะ เรามาดูแบบฝึกหัด หกจุดสิบเอ็ด นะคะในหน้าที่ หน้าที่สิบสี่นะคะของแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดู ข้อไหนคะ ข้อหนึ่งกันดีกว่านะคะข้อหนึ่งอ่า สองเศษเจ็ดส่วนเก้านะคะเป็นยังไงเอ่ยมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งเศษสิบเก้าส่วนยี่สิบเจ็ดอันดับแรกเลยนักเรียนต้องไปดูอะไรคะ จำนวนนับใช่ไหมคะสองกับหนึ่งอ่าสองกับหนึ่งเป็นไงเอ่ยกรณีแรกสองมากกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องไปดูเศษส่วนเลยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นตอบได้ว่า มากกว่าใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้เรามาดู ข้ออ่ะข้อไหนคะ ข้อเก้าอ่ะข้อเก้านะคะ สิบเศษสามส่วนแปด สิบเศษห้าส่วนสิบหกอ่าอันดับแรกนะคะดูจำนวนนับสิ อ่าฝั่งนี้ก็สิบฝั่งนี้ก็สิบเท่ากันเราก็ยังเปรียบเทียบไม่ได้นะคะ เราก็เลยจะต้องทำอะไรคะ เศษส่วนนะคะ เปรียบเทียบเศษส่วนเศษสามส่วนแปดกับเศษห้าส่วนสิบหก ก็จะมีปัญหาว่าส่วนไม่เท่ากันใช่ไหมคะส่วนไม่เท่ากันคุณครูก็เลยจะทำเศษสามส่วน แปดอ่าให้ส่วนเท่ากันโดยคุณครู จะเอาสองนะคะ สองมาคูณอันนี้เลขสองนะคะสองมาคูณทั้ง อ่า ทั้งเศษทั้งส่วนนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูได้ค่าใหม่คือ หก หก สอง ก็ได้เท่ากับ สิบหกเพราะฉะนั้นอ่าดูนะคะ เปรียบเทียบได้แล้วนะคะ ข้อนี้มากกว่านะคะ ข้อไหนอีกคะ เด็กๆสงสัยข้อไหนอีก มาดูอ่ะดูข้อสิบสามก็ได้ค่ะข้อสิบสามนะคะเศษเจ็ดส่วนสอง กับอะไรคะ เศษห้าสิบเอ็ดส่วนสิบสี่สังเกตนะคะเศษเจ็ดส่วนสองก็คือเศษเกินอ่า เศษห้าสิบเอ็ดส่วนสิบสี่ก็คือเศษเกินนะคะเพราะฉะนั้น เรา เรามาดูตัวส่วนดีกว่าค่ะเราจะทำส่วนให้เท่ากันนะคะโดยคุณครูจะทำเศษเจ็ดส่วน สองนะคะให้ส่วนเท่ากับเจ็ดโดยคุณครูจะเอาเจ็ด มา คูณทั้งบนทั้งล่างนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ค่าใหม่ออกมา ข้างบนเป็นสี่สิบ เก้านะคะข้างล่างเป็นเท่าไหร่คะสิบสี่อ่าทำส่วนให้เท่ากันแล้วเปรียบเทียบกันเลยเป็นไงคะ น้อยกว่านะคะ อ่าข้ออื่นเด็กๆลองทำดูนะคะ สรุปนะคะการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันและเป็นจำนวนคละนะคะหนึ่งนะคะให้เปรียบเทียบจำนวนนับก่อนนะคะถ้าจำนวนนับของเศษส่วนใดมากกว่าเศษส่วนนั้นจะมีค่า มากกว่านะคะ ถ้าจำนวนนับเท่ากันให้พิจารณาตัวเศษนะคะ ถ้าตัวเศษของเศษส่วนใดมากกว่าเศษส่วนนั้นจะมากกว่านะคะ ต่อมานะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันที่เป็นจำนวนคละนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ให้เปรียบเทียบจำนวนนับก่อน ถ้าจำนวนนับของเศษส่วนใดมากกว่าจำนวนนั้นจะมากกว่า และก็ถ้าจำนวนนับเท่ากันนะคะ จึงเปรียบเทียบเศษส่วนเป็นลำดับถัดไปนะคะ โดยต้องทำให้ส่วนมีค่าเท่ากันก่อนนะคะ ถึงจะเปรียบเทียบได้นะคะ เป็นไงบ้างคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถไลน์มาหาคุณครู โทรมาหาคุณครู หรืออีเมลมาหาคุณครูได้นะคะ ค่ะ อย่าลืมทำใบงานและแบบฝึกหัดนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ